ไปชิงมาด้วยยังลงได้ด้วยแต่วันนี้เนี่ยเปลี่ยนจากเจ้าหมาครับเป็นแม่ไก่ครับ
ใช่
แม่ไก่ครับ
แม่ไก่
ถูกต้องครับ
แม่ไก่เอาหัวพาดโต๊ะสนุกเกอร์ถึงนะคะ
no <laughs> เอาหัวฟาด
<laughs> เขาถึงโต๊ะสนุกเกอร์
ไม่ครับไม่ครับไม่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 เป็นแม่ไก่ที่ออกไข่ครับ
อ๋อไข่
ถูกครับแต่ว่าพอออกไข่แล้วเนี่ยไข่ของแม่ไข่เนี่ยก็ไปชนกับลูกสนุกเกอร์
ไข่แตกไหมคะ
ไม่ครับไหลลงแล้วลูกสนุกเกอร์ก็ไหลลงหลุมได้ด้วย
อ๋อเหมือนเป็นแบบลูกขาว อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อะไรทำนองนั้นจะเป็นยังไงนะครับลองไปดูกันดีกว่าครับ
Sie hörten den Landfunk.
เฮ้ย เก่งอ่ะ ลงหมดเลยอ่ะ
พี่แจนคิดว่าเป็นของจริงหรือว่ายังไงครับหรือว่าเป็นภาพที่เขา ตกแต่งขึ้นมาอาจจะมีลูกมาจากไหนไม่รู้ครับพี่แจน คิดว่าจริงไหมครับ
เป็นไปได้นะคะมันดูเนียนมากเลยนะคะ
ไข่มันจะไม่แตกอ่ะพี่แจน
เหมือนเป็น กล้องวงจรปิดอะไรอย่างนั้นเลยนะคะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย ไข่มันจะแตกไหมพี่แจนอ่ะจริงๆใช่
เอาในความเป็นจริงเลยเหรอคะ เขาบอกว่าไข่เนี่ย สามารถต้านแรงได้เยอะมากนะคะเพื่อนเคยทำวิทยาศาสตร์อยู่ทดลอง
โอ้โห
ถ้าเกิดเอาก้นไข่หรือว่าหัวไข่สักทางนึงเนี่ยค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดลงพื้นตรงๆเนี่ยค่ะไม่แตกนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเอียงข้างถึงจะแตก
อ๋อ เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้พี่แจน confirm ว่า
เป็นไปได้ค่ะ
เป็นไปได้อาจจะเป็นความจริงได้นะครับเราก็ลอง
เป็นไปได้ค่ะ
ไปหาคำตอบกันดู